ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าจะมาแต่งหน้าลุคของแม่ชมนะคะ ซึ่งหน้าตาเราก็อยู่เหมือนกับเอ่อด้วงสาคู <laughs> แม่นนแม่ชมพู่วันนี้ด้วงสาคูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะแต่งได้คล้ายขนาดไหนนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เดี๋ยวมาใช้ตัวแรกกันเลยนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เซรั่มน้ำตบนะคะ ทุกอย่างจะซื้อมาจากเซเว่นทั้งหมดนะคะ ค่ะ อืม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  โอ้ยทุกคนหน้าสดไม่ไหวว่ะ โอ้ยหน้าสดโคตร แย่มาก โอ้โห ทำไมขนาดนี้ ต่อความ <coughs> ชุ่มชื้นกันอีกสักนิดนึงนะคะ วันนี้ป่วยอยู่นะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยออกนะคะ แต่ก็อยากจะมาทำคลิปให้มันทันกับช่วงที่มันกำลังที่แบบ เป็นอะไรที่ โซเชียลในตอนนี้เขาแต่งกันเยอะมาก แล้วก็ยูทูบเบอร์เขาก็แต่งกันเยอะมากนะคะ ต่อไปก็มา ลงตัวนี้นิดนึง เพราะว่าหน้าเราแบบโคตรแย่ คือหน้าสดเรามันแย่มากๆ มาต่อกันนะคะ ลงรองพื้นไปแล้วนิดนึงเดี๋ยวมาเติมตรงใต้ตากับตรง ข้างขอบปากนิดนึงนะคะ ตรงตรงนี้นิดนึง ใช้มือนี่แหละค่ะ เราไม่ได้ต้อง ใช้พับอะไร เพราะว่าความ เกลี่ยง่ายของเขามันก็เกลี่ยง่ายอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้อง ใช้พับก็ได้ น่าสนน่ากลัวเนาะ เรามาลงแป้งนะคะ ใช้ของ คิวเพรส ตัวนี้นะคะ หาซื้อในเซเว่นได้นะคะ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ แต่พับ เล็กมากอีดอก พับเล็กอะไรขนาดนั้น ดูพับ คือแบบ ถ้าแปะลงหน้านี่คือประมาณ สิบ ล้านครั้งค่ะ ถึงจะแบบเสร็จ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องมาใช้พับตัวอื่นดีกว่านะคะ มันน่าจะ เสร็จเร็วกว่า ก็แทบแทบลงไปค่ะ ดึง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  มาสวอตเนื้อแป้งให้ดูนะคะ ว่ามันจะประมาณไหน ก็คือมันจะประมาณนี้ มันก็อาจจะห่างไกลจากผิวแอมมากนะคะ แต่ว่า เป็น มันมีแค่สองสีอะค่ะในเซเว่นนะคะ มันจะมีสีขาวไปเลยกับนี้เป็นสีเนื้อธรรมชาติก็เลยเลือกสีนี้มานะคะ เพราะคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วนะคะ แตะแตะลงไปนะคะ อืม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 อื บริเวณใต้ตา ลงไปเยอะๆหน่อย เพราะว่าใต้ตาเราคือดำมาก การแต่งหน้า โอ้โห เสียงรถ เสียงรถดังมาก ต่อมาในการแต่งหน้าในวันนี้เราจะมาใช้ palette ตัวนี้ เกือบทั้งหน้าเลยทั้งคิ้วทั้งตานะคะ แล้วทั้งไฮไลท์นะคะ ตัวนี้เป็นของ ยูสตาร์ นะคะในเซเว่นในคลิปที่แล้วที่แอมบอกไปว่ามันดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ใช้ได้นานนะคะ ถูกและคุ้มนะคะ แกะออกมา แกะออกมาหน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูด้านใน เขาก็จะมีแปรงมาให้มีทั้งหมดหกเฉดสีนะคะ ตัวนี้สามารถทาคิ้วได้ ตัวนี้ทำสามารถทำเป็น contour ได้ นี่ทาตานะคะ แล้วก็อันนี้ก็ทาตาด้วย ส่วนตัวนี้สามารถใช้เป็นไฮไลท์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การทาคิ้วก่อน คิ้ว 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 เมื่อไหร่จะหาย คิ้วตัวที่เข้มที่สุดนะคะ ใช้ตัวที่เข้มที่สุด นะวาดสีคิ้ว ประมาณนี้ ไปเขียนคิ้วเมื่อกี้เสร็จแล้ว แล้วก็แอบไป contour นิดนึง แต่ว่าตอน contour ไม่ได้ อัดไว้นะคะ ใช้สีตัวนี้นะคะในการ contour สีน้ำตาลอ่อนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา contour จมูกด้วยการใช้นิ้ว ใช้นิ้วก้อยนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีแปรงนะคะ แตะทั้งสองข้างได้ประมาณนี้ แล้วก็มาขยี้ขยี้ให้มันเข้ากัน แล้วก็ตั้งไปตามสันจมูกของเรานะคะ หลังจากนั้นค่อยๆเกลี่ยค่ะ ก็ใช้นิ้วก้อยเนี่ยค่ะเกลี่ย อ่ะ จมูกมาละจ้า ปังละจ้า อย่าเข้มมากนะคะ เพราะถ้าเข้มมากมันจะดูแบบ โอ้โป๊ะนะคะ หลอกอีดอก อืม จมูกก็มาจ้ะแม่จ๋า ต่อมาคิ้วของแม่ชมเขาจะปัดแบบตั้งๆนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าเราจะตั้งได้แค่ไหน ใช้ตัวเดิม สีตัวสิบ ตัวนี้ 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 ปัด นะคะ ให้มันตั้งขึ้น ตั้งขึ้นปะ ปัดขนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ มา แต่งหางคิ้วนิดหนึ่ง <coughs> โอ๊ย โอ๊ย อีดอกป่วยก็ยังจะมาทำคลิป เพื่อ อ่ะ คิ้วเสร็จ มาตาต่อจ้าสีชมพูหรือสีแดง ทากันต่อ ตาแม่เขาก็จะออกแบบสีชมพูชมพูส้มๆเขาก็ใช้สีนี้แหละ จริงๆเขาจะมีที่ทาให้ด้วยอย่างนี้ แต่ไม่ใช้ จะใช้มือ ของเรานั่นเอง ต่อมาใช้แปรงนะคะ ตัวนี้ สีนี้ ขอบตาล่าง หนึ่ง ต่อมาใช้สี อมทองตัวนี้ กลางตานิดนึง ใช้นิ้วดีกว่า นี่ ลงกลางตา สวยขึ้นนิดนึง เหรอ ยังไม่พอเดี๋ยวเราใช้นาลีตัวนี้นิดนึงนะคะ มาจิกจิกหางตานิดนึง ประมาณนี้ อืมตามันจะได้ดูแบบโตๆขึ้นแล้วก็มี สีที่แบบสว่างขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำให้ตาเรามีความคมขึ้น ด้วยการใช้พาเลตตัวนี้เหมือนเดิม แตะสีนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลากตรงหางตาตรงนี้นะคะ มาเสร็จตา เดี๋ยวหัวตาต่อกันด้วยหัวตาก็สีแรกนะคะ สีแรกของตัวนี้ หัวตาใช้นิ้วก้อย วันนี้ดูเหมือนแบบ ไม่ค่อยสดใสอะเพราะว่ามันป่วย แล้วก็ดูแบบ เหมือน มึงต้องนอนเถอะมึงนอนดีกว่า อย่าทำอะไรเลยอะไรประมาณนี้ แต่ก็ มีความคิดว่าอยากจะทำดูว่าเราจะรอดหรือเราจะร่วง เดี๋ยวดูตอน finish look กันอะไรกันเออลืมบอกไปว่าที่ถักเปียไว้เนี่ย เพราะว่า ไม่อยากจะใช้เครื่องที่ เขา เป็น ลอนอะลอนมาม่าทั้งหัว ก็เลยใช้วิธีรัดรัดด้วยกัน มาถักเปีย เอาไว้นะคะ เดี๋ยวพอแกะออกมามันก็จะเป็นลอนหยิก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 อะไรเหมือนกัน สำหรับคนที่ไม่ไม่ต้องไปซื้อ ตัว ดัดผมตัว ลอนมาม่านั้นมาให้เปลืองเงินนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ ให้เพื่อนถักให้ นะคะ หลังจากนั้นเรามาที่แก้ม แก้มใช้ ตัวนี้เหมือนเดิมอีก โอ้ยจะดีอะไรขนาดนั้นได้ทุกอย่าง เอาแปรงปัดปัดมือไป เนื้อ แล้วก็จะ ตั้งประมาณนี้ ปัด โอ้ดี ออกอยู่นะ สีเขาอะ ได้อยู่นะ โอ้ย เราปัดขนตาเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะดูมีความคมคมโตโตขึ้น เดี๋ยวจะมาเขียน inner liner นิดนึง จริงๆมันต้องเขียนก่อนหรือเปล่าวะ กูมาเขียนทีหลังอีกแล้ว ก็ให้เราเปิดตาขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขียน ด้านใน แล้วก็ข้างล่างนิดนึง เขียนอายไลเนอร์ใช้แท่งเดียวเหมือนกันของ ยูสตาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ มันจะมีสองหัวก็คือ inner inner liner กับตัว eyeliner เราจะมาขีดแค่ เอ่อ เราจะมากรีด เราจะมากรีดแค่ตัวของหางตานะคะ จากตรงกลางไปถึงหางตาแค่นั้นนะคะ เขียนคือให้ชิดขอบตาเลยนะคะ มีหางเล็กน้อยประมาณนี้ ได้กรีดอายไลเนอร์เสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ ฝาอยู่ไหนคะ ฝา โอ้ย พรุงพรังและ เป็นน้ำมูก ต่อมาเป็นขั้นตอนของลิปสติกนะคะ เป็นขั้นของลิปสติกนะคะ โอ้โห รถจะเยอะไปไหนวะ อยู่ในเมืองก็งี้เนาะ ปากก็จะ ใช้สองสีตัวเดิม ยูสตาร์และ Baby Bye ตัวนี้เซเว่นอีกเหมือนกัน เซเว่นเป็นอะไรกับเรา เซเว่นก็ไม่ได้เป็นพ่อเรา ไม่ได้เป็นแม่เรา ไม่ได้เป็นอะไรกับเรา แต่เราก็ใช้แต่ของเซเว่นเพราะมันดี ใช้สีตัวนี้ก่อนนะคะ ทาลงไปก่อน จัดไป พอทาลิปแล้วดูเป็นคนสักนิดนึงเนาะ นี่ก็ไม่แต่งหน้าหลายวันละ ตั้งแต่ทำงานกะเช้ามา นิดนึง จ้ะ ทาลิปสีแรกเสร็จ สีนี้ ต่อมาเติมตัวนี้นิดนึง มันจะเป็น สีประมาณอย่างนี้เนี่ยค่ะ ผสมกัน ทำไมในกล้องมันส้มจี๊ดลงวะ ส้มแบบส้มอะ แต่จริงๆทาของจริงคือไม่ได้ส้มขนาดนี้นะ โอ้ทำไมในกล้องมันอย่างนี้วะ อืม เดี๋ยวใช้นิ้วก้อยนะคะ แตะปลายจมูกนิดนึง เรามายืมสถานที่ในโรงแรมที่เราทำงานนะ มาแต่งหน้าให้มันดูแบบ back background แบบสวยๆนิดนึงนะคะ มาต่อนะคะ หลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ในลุคแม่ชมซึ่ง ก็แต่งไปตามความถนัดและความสามารถของเรานะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูผมกันว่า มันจะพอเป็นลุคแม่ชมได้หรือเปล่า เพราะแม่ชมเขาดัดลอนแบบหยิกๆ อืม ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเรามา ติดสติกเกอร์กันดีกว่า อ่าก็จบกันไปแล้วนะคะ ในลุคแม่ชมนะคะ ติดสติกเกอร์อ่ามีลุคค่ะ ที่ถ่ายลง Instagram ไปนะคะ นี่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะ ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะคะทำได้ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อันนี้เป็นการแต่งหน้าแบบราคาถูกแล้วก็ ทำให้มันได้แบบดีที่สุดนะคะ ในลุควันนี้ได้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วมาพบกับแอมใหม่อีกนะคะ